มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูพอมอง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชม อ่าคลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูรถหล่อนะครับ ก็คือ นี่ครับ นี่รถพิยะครับผม นี่ครับของค่ายคู่สกุลนะครับ ขออนุญาตทางเจ้าของค่ายด้วยนะครับผม นี่ครับพี่ยะก็คุมผ้านะครับ มาใส่แป้งด้วยกันนะครับผม ก็เลยอ่า มีโอกาสได้เดินเข้ามานะครับ เดินออกมาตั้งแต่ข้างในพุ่นแหละพี่น้องนะครับ เพราะว่าหาเพิ่นบ่อยท้ายข้างใน อันตราย แป้งไปลงใส่เลย
คลองเตยครับผม
เอาไว้ไปของเตยเด้อ
นี่ครับ
เอาผมก็ได้ไปทาปูนว่ะ
สามขั้นสี่ขั้นบ่คือกันจังหม่องบ่คือกันจังขั้น
จะมีแฝดอีกนะครับแฝดแฝดอยู่ข้างไอ้ฟังพุ่นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูแฝดนะครับ มาดู เอาเป็นกล้องหลังดีกว่าเนาะท่านผู้ชม คือที่เบิ้งข่อยไปน้ำอ้าวมียังดอกข่อย <laughs> เดี๋ยวเป็นกล้องหลังครับผมไปกันเลยครับ นี่ครับผมท่านผู้ชม งัวงามคูครับ อันนี้ก็ว่า อ๋อคันนี้เบอร์สิบห้าตัวนี้ไหม โอ้ เอาอันยันคนดำดำครอบไฟนี่ก็มีไฟเดียวยาเนี่ย เนี่ยอันดำดำครอบไฟก็มีไฟเดียว
ไปสปอร์ตไลท์
เอาคือครอบไฟใส่มาแล้วคือบ่ให้คนเห็น
เอาโซ่แล้วย่ำขึ้นตัว
เอามาขึ้นถอดออกเตี๋ยถอดถุงดำออกเตี๋ย
ถอดถุงดำออก
เออมาทาน
เป็นไฟดี
อ๋อสติกเกอร์คืองามเหรอวะ
สติ๊กเกอร์รุ่นนี้บ่ให้ลงรถจักเที่ยแล้วนี่
เอ้ย รุ่นนี้ผ้าห่มคลุมไว้ อืมเอาผ้าห่มคลุมไว้ยามนั้นก็เปิดออกเบิ่ง ยามมื้อเช้าเปิดเบิ่งยามมื้อแลงเปิดเบิ่งเด็กเด็กเปิดเบิ่ง <laughs> เบิ่งไกลๆเด้อ <laughs> นี่ครับงัวงามคูครับพี่น้องสีเดียวกันเลยนะครับเบอร์ อันนี้เบอร์ใดสิบเจ็ดสิบเจ็ดกับสิบห้าครับผมตัวนี้จะเป็นรถ รถของ ใครรถของใครนะครับมาดูกัน ใส่น้อเจ้าของรถอะเนาะ ตอนนี้พี่ยะก็จัดครอบล้อด้วยนะครับ งามแต่ว่า โอ้ฟังนี่ก็มี โอ้เดี๋ยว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 ไปหาอยู่ไปหาอยู่ ท่านผู้ชมเบิ่ง ทางนี้ก่อน เอ้า คือได้ออกมาเนาะนะ น่าจะตัด ตัดรถแล้วโอ้ยใครเนี่ยก่อยมาทันอยู่เกือบตาย ตัดรถแล้วครับไอ้ใกล้ได้ออกมาครับพี่น้อง อ๋อ ไอ้ยาเอาอันอันนั้นมาไว้ถามผมเนี่ยสติกเกอร์แม่อัน วุ่นวายวุ่นวายเห็นไหม อยากติดวุ่นวายว่ะ <laughs> เพราะมันแก้ง่วงได้เด้ อย่างนั้นอยากไล่โพดพูดละดิ
โอ้ยยามนอนนั่นติพอเอ้ย มันบ่ได้นอน
นี่ครับบังฝุ่นท้ายใหญ่ๆเลยครับ
ก็นอนรองานนี่ติ
น้อยกว่าคันนั้นว่าบังฝุ่นเนี่ยคือใหญ่กว่า
ท่านใดครับ
คันเก่าไอ้อะ
ห้วย พวกพวกซ้ำกันนี่ล่ะ
แม่นบ่ผมว่าน่ะมันออกคักกว่านี้เด้
แม่นอยู่ ต้องอยากออกอยู่
อันนี้บ่ออกปานใดดอกเนี่ยบ่ออกทอแผ่นเก่าเจ้าเด้
ทุกมื้อนี่เฒ่าแล้ว
<laughs>
บ่วัยรุ่นปานใด
วันนี้ไอ้พ่อไอ้เสียกอยู่บุญ
อ่าไปตัวที่นั่นแหละข้ามเกี่ยวแล้วลงมา
โอ้บ่ได้เกี่ยวครับเขาอ่ะเขารถเกี่ยวรถเกี่ยวหลายออก ง่วงสิก่อกัน
ว่า
เออตัวตัวขวกสิก่อกันของกันรถเกี่ยวอ่ะ บ่เป็นเงินดอกปีเนี่ยบ่หมาน สู่พี่กายนี่บ่ได้พี่กายนี่คันเดียวยังว่าได้หลายปีนี้ขนาดสองคันนะบ่เป็นเงินเป็นหยังเลย วังฝุ่นใหญ่ครับท่านผู้ชม โอ้ นี่คือคนรักรถจริงๆนะครับท่านผู้ชม บ่ได้เครื่องๆกลางๆคือของผมในของผมนี่ อ่าแล้วแต่อารมณ์นะครับฉันสิว่าบางอารมณ์แต่เนาะ <laughs> อันนี้เขาเจ้าซ้ำไหนซ้ำหนึ่งเป็นบ่ได้นะครับ โอ้เห็นย้ำในสวรรค์ย้ำนั่นท่านผู้ชมรถคันนี้ นะครับ ขี่ดีพร้อม รถใหญ่เนาะ เครื่องสามร้อยหกสิบแรงเนาะ สองคันหน้านะครับ อันนี้เฉพาะของมันได้เท่าไหร่วะนี่สามสิบสองตันเนี่ยมั้งมาดูคันนี้ครับ มาดูเบอร์สิบเจ็ดบ้างครับ ผู้สกุลดัมซิ่งปูนด่วนนะครับของเสียเกอร์อ่านี่เด้ ไปน้ำกันนี่นะ โอ้สวัสดีครับผม เสียปาร์คครับผมแต่ก่อนก็ขับ รถการเนาะเสียนะ
งานครับผม
ทุกมือนี่เปลี่ยนมานี่เปลี่ยนแนวแล้วยังซี่แล้วมันจังได้หลายงานดำด้วยนะครับนี่ดำด้วยนะครับทั้งสองคัน ว่างจากหางนี่ก็ไปหางล่องโอ้แน่นอนเอ็นหางกล้อง คันเก่าของแกก็ไอ้ ไอ้ตอม ไอ้ตอมมาขึ้นแทนนะครับเนาะ
ครับผม
ย้อนเสียงเอาต้องมาทางนี้
ยอดแดง
หนาเสร็จมั้ง
ทางนี้มันมันเป็นมืดๆเดี๋ยว ตามมันเถอะธรรมชาติเขา
ครับผม
เอาไทยแบบ
เดี๋ยวตามเลยไปลงไหนครับ
ของผมทาปูนนี่
ถ้าคุณลงมาไหน
บ่ฮู้ว่าปากกาน้ำเงินแต่ก็ว่ามือ มือฮื้อพุ่นแล้ว
มือ แม่นอยู่บ่
ปากกาน้ำเงินเนี่ยของเจ้าปากกาหยัง
คุณเงินเงิน
แต่ว่าลงมืออื่น
บ่รู้ได้ความเตยลงมาไหนบ่ ลาไปคลองเตยนะครับ
นี่แม่แต่นั่นเพิ่นก็ยังตัดรถแล้วแม่นี่แม่แสดงว่าแป้งบ่ด่วนแป้งบ่เฝ้า
ครับ รถไหล
นั่นแหละ
ถ้าแม่นลงถ้าแม่นลงมือเฮือ ผมก็สิ เข้าบ้านไปหาเกี่ยวเขาซะก่อนครับ
เออนี่ก็ที่เข้าบ้านไปเกี่ยวเขากัน
ถ้าแม่นลงมือเฮือถ้าแม่นลงมืออื่นก็สิไปแล้วก็จังสิกลับมานะ
เออเดี๋ยวไปย่างหาเสียงซอยผู้เฒ่าจะฟังจากเขากัน
เบอร์ไหนครับดังแม่มัน
เบอร์สองครับเบอร์สอง
โอ้ยถ้าว่ากับเบอร์สองเลยนะครับ
เตี้ย เบอร์สองครับ ทีมงานป๋าตุ๋ยเบอร์สองครับ
เดี๋ยวตัวกันครับเดี๋ยวนี่ติดเตียงก่อน
เออไปเอาตัวเนี่ย เบอร์นายาเนี่ย
ฮะ
เป็นว่านายาเนี่ยเราค่ารีดอยู่บุญพาไปอ่ะ โอ้ยกันผมแล้วแล้วลูกพี่เสียผมมา มันหาหาโมงหาโมงเท่าไหร่หาโมงสิบสอง
โอ้จอดเทียบ
โอ้ยหาโมงสี่เครื่องแล้วไปเอารถ
เทียบกันคนละอย่างกันดิ
โอ้ยเห็ดใส่ของเพิ่นเลยค่อยๆเห็ดไปทีละอย่างตัว
คอยไปเที่ยวนี้จะหน่อยนะครับ
เออ อ่า นาซาเขาก็จัดเลย บอกเฒ่าแก่เพิ่นเฮ็ดให้แล้วจัดให้ในเฮียว่างี้เหรอ แล้วจัดให้ดอกเนี่ย
อืม ทุนทุนแต่ของนี่ล่ะหาคอยเอา
อยากได้อยากได้งามๆคือคันนั้นนะเฮีย
มันขึ้นแล้ว
คันนั้นนะ อีสั่นแล้วค่อย นี่ครับโอ้ เบิ่งอย่างนี้อย่างงามกับไรอะ แม่นไฟโทรมาอีกเนาะแป๊บนึงนะครับ ฮัลโหลครับ นี่ครับเขาเจ้ามาส่งของครับเมื่อกี้สั่งอันพัดลมให้พ่อไป นะครับเพราะว่าเวลาเรานอนนั่นมันตากยุงตากหยังหมดนะครับ ตากมันร้อนก็เลยเปิดใส่พัดลมให้ซื้อพัดลมอ่ารถใหญ่แบบนี้นะครับให้ นะครับสวยงามนะครับท่านผู้ชมตัวนี้ ถือว่าแต่งได้แบบลงตัวมากเลยนะครับขนาดฝาครอบล้อเขาเจ้าก็ จัดมาใส่เองนะครับพุ่นนะ มี สายดำเอ้า น้ำมันน้ำมันน้ำมันสองถังเลยเดี๋ยวหัวหน้า ถังน้ำมันสองถังเลย
ครั้งเดียวครับครั้งเดียว
โอ้เพิ่นเอาไว้อย่างเทิงอันนี้มันตะกี้มันอยู่พี่เนาะ อืมมาดูบังฝุ่นท้ายครับเมื่อกี้ก็พา เดินไกลนะครับย่างไกลย่างไกล เสียนุก็ไปทางไหนบุ นี่ครับบังฝุ่นท้ายนะครับเต็มพื้น คนนอนได้ตรงนี้นี่ เหล็กเห็ดแบบมั่นคงเลยนะครับคันนี้ก็เต็มท้ายนะครับ เสี่ยปาร์คแกก็ ไปทางครอบครัวหลายกว่าคือยังผมแหละ <laughs> เลยบ่ค่อยได้ลงรถเพราะวันไหนก็ เหลือแน่จังสิเอามาลงจังซี่นะคือกันกับผมนะครับผมก็ กันพอได้อยู่ได้ใส่เนี่ยก็ก็ปั่นมาให้รถน้ำนะครับ สไตล์เดียวกันกับผม เสี่ยปาร์คนะครับตัวนี้เป็นหางพนัสนะครับท่านผู้ชม พนัสปีห้าหกเหรอครับเดี๋ยวเบิ่งแล้ว ตัวเดียวกัน แต่เบ้าไฟท้ายเขาเจ้าตัดแต่งไหม นะครับตัดออก เห็นป่ะ สไตล์เดียวกันแบบ อ่า เน้นใช้งานนะครับ เน้นใช้งานเน้นแบบ แต่ว่าก็บ่มีเงินได้แค่ดอกพี่น้องนะครับเขาเจ้าแต่ง ล่างรถล่างแล้วมันอยู่ที่คนชอบครับ บางคนก็มักนะครับตัวนี้นี่เอ่อ เขาเจ้าลงของอ่ะพวก พวกลงของอยู่ท่าเรือหมักเลยนะครับนี่ เหยียบขึ้น <laughs> สบายเลยเนี่ยครับอย่างนี้แหละครับ เหยียบขึ้นนะครับ โอ้เนี่ยมีหอดถุงจัมโบ้อยู่ข้างบน ถุงจัมโบ้ใหญ่นะครับถ้าเขาผิดเขาขอโทษ เออ ค่ายยักษ์ใหญ่เลยครับนี่ กาฬสินธุ์ก็ ต้องยกให้เขาเลยแหละครับ ของฝุ่นท้ายครับ ไฟท้ายก็ เองที่ก็ดีเลย ไฟท้ายก็ทรงเดียวกันกับของผมนะครับ ตัวหางนะว่าเป็นตัวแม่ นี่ครับ ออกมาอะไรๆกันแหละครับช่วงที่เพิ่นเอามาเอามาจากหัวดอก จะมีสีน้ำเงินด้วยนะครับที่พี่สูงครับ เครื่องครับเครื่องใหญ่ๆ เครื่องบักเอฟเลยครับ สวยงามนะครับท่านผู้ชมก็ ไอ้ไอ้เขาจะเอามาคุ้มผ่าคุ้มแพ้นะครับเพิ่นก็สิ เอาเป็นไปเอาตัวแล้วเพราะว่าเดี๋ยวไม่ได้ติดเที่ยง นะครับก็จบลงไปนะครับสำหรับคลิปนี้ จบกับภาพสวยๆงามๆนะครับก็ขอขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามา รับชมรถสวยรถงามด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ หากผมพูดอะไรไม่ถูกต้องไปก็กราบขอประทานอภัยด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อและพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง